ดีค่ะ วันนี้เราก็จะมาทำ vlog นะคะไป ไปเที่ยวนะคะ เป็น vlog พักผ่อนของเรานะคะ ไปดูกันเลย นี่ได้แล้วฝากตังค์เรียบร้อยแล้ว ขึ้นรถเราก็จะไปประตูน้ำกันนะคะ แล้วก็จะไปซื้อชุดว่ายน้ำอีกตรงหนึ่งนะคะ อันนี้เป็นธนาคารนะคะ แม่จะมาฝากตังค์แต่ว่าธนาคารปิดแล้วนะคะ แล้วก็เลยต้องไปที่แม่ก็เลยฝากในตู้นี้ได้เท่านั้นนะคะ ตู้นี้นี่นี่โอเค แล้วเราก็จะไปประตูน้ำอีกอันนึงกันเลยค่ะ ก็จะเจอชุดว่ายน้ำโอ้โหแทบตายจ้า
เอาแขนยาวหรือแขนสั้น
อ่า นี่เราจะเลือกอะไร จะมีปัญหาทุกคนก็คือจะเลือกแขนยาวหรือแขนสั้นดีโอ้ งอมีฮอตบิกินี่วัดซิ่ง
ไม่เจอ เพิ่งเปิดค่ะ อ๋อ เพิ่งเปิดเปิด อ๋อ มาสาย ไม่จะไปเลย ของบ้างอะไรบ้างนะคะ
ชุดเก่าของเรา เฮ้ยกลัวตก ยี่สิบห้าจ้ะ ได้โค้กแล้ว
อร่อยนะลูก
อ่าสรุปนะคะเรามากินก๋วยเตี๋ยวกันค่ะ
ก๋วยเตี๋ยวเรือค่ะถ้วยละยี่สิบบาท
อร่อยมากเลยเรากินตอนนี้เอา
ยังไม่ได้กินค่ะ
ไม่เราเคยมากินบ่อยแล้วไง มันอร่อยมากๆ
ใช่
ค่ะเราก็กินเสร็จแล้วนะคะ <coughs> โอ๊ยมากๆเลยค่ะ คือแม่ค่ะ มีนัดไปทำฟันประมาณ สิบเอ็ดโมงสี่สิบห้านะคะ แต่ตอนนี้เหลือเวลาอีกเยอะมากๆเลยค่ะดู
น่าจะไม่ได้ไปทำ
น่าจะไม่ได้ไปทำนะคะ เพราะว่าย่าจะยืมรถไปซื้อของ เพราะว่าบ้านย่ากับบ้านปู่เราขายของนะคะ ยืมรถไปซื้อของที่แมคโคร นี่ตอนนี้แม่จะได้อุ๊ยคนนี้หล่อมากเลยพี่ชิมอนดูดิอยากจะอวดงอ
ที่อะไร
อยากจะอวดพี่ชิมอนกับนั้น พี่ชิชิมอนกับนันนนท์นันนนกับชิมอน น่ารักมากเลยไอ้ฉากนี้ใน The Gift ซีซั่นสอง
เขามีซีซั่นสอง
มีแล้วค่ะ อืม ดีมากๆ ชอบมากๆเลยนะคะ เราไม่รู้เราไม่น่าจะได้ไปแล้วก็จะน่ากลับบ้านเลยหรือว่าเราไปเที่ยวไหนต่อดีคะ
จะไปซื้อของ
ไปซื้อของเข้าบ้านนะคะ ไปชม
ข้าวไปทำน้ำยาขนมจีน
ใช่ค่ะ ไปชมกันเลย มาทำพาแม่มาทำฟันที่คลินิกทันตกรรมอภิรักษ์นะคะ เรามาเปลี่ยนสียางคือให้แม่โชว์ฟันหน่อย
อืม
นี่แม่ฟันอุ้ยเอาใหม่ดิ โชว์หน่อย นี่ฟันสีน้ำเงินแต่เขียว เออสี เราจะมาเปลี่ยนว่าจะให้สีดำหรือสีน้ำเงิน เอาใหม่ได้ไหม หนูไม่เห็นจริงๆเออสีสีน้ำเงินนะแม่ ให้เลือกว่าสีดำหรือสีอะไรก็ได้นะคะโอเค ไปรอดูตอนเลือกกันเลยค่ะ เพราะว่าตอนนี้หมอยังไม่มาค่ะ ใส่ไปหมดเลย
เลือกมาเลยเลือกมาเลย
โอเค อันนี้น้ำตาลเคยเคยลองยังน้ำตาล
เคยแล้วค่ะ
อันนี้เคยลองทุกสีแล้ว
ค่ะ
ลอง
เลือกมาเลยไม่ได้หมดตอนนี้
อันนี้ลอง two-tone ปะ
ได้อะไร
อันนี้ดี อัน อ่า อันลองอันนี้เนี่ยอันนี้
ผาพุทธาค่ะ เป็นดอนละครค่ะเปลี่ยนค่ะ
นี่
อันนี้ใช่ไหม
ใช่สีเหลืองผสมสีส้ม
อันนี้ค่ะส้มน้ำเงิน
ไม่ใช่สีเหลืองส้ม
อ๋อเหรอหนูเอาอันไหนว่าใหม่เอาใหม่
อันนี้นี่สีนี้เนี่ย
เหลืองกับส้มโอเคค่ะ
อืม
ค่ะ
รอรอ ไปกันรอรอรอก็เอ่อจัดฟันเสร็จแล้วนะคะ อยากดูค่ะอยากดูส้มกับเหลืองค่ะแม่เปลี่ยนสียางสวยมากเลยแม่เราจะอวดด้วย นี่ซื้อแปรงสีฟันสำหรับคน นะคะก็คือ Origin อะไร Auto Brush ค่ะ เราไม่ได้จัดฟันเราซื้อมานะคะ อยากอยากเปลี่ยนแปลงไหม <laughs> นี่สีนี้กับสีฟ้ากับสีชมพูนะคะค่ะก็แค่นี้ละค่ะขอจบคลิปแค่นี้ค่ะ บ๊ายบาย